กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆเนาะเฮากับ เฮากับป้อนข้าวน้องอาเนยพี่น้องเอ้ยน้องอาเนยมื้อนี้บ่มีหยังกินข้าวกับปั้นข้าวจี่พี่น้อง
จี
<laughs> อ่ะกินลูกหลานกินโอ้แกะกินเองพี่น้องแกะกินเอง นางแกะกินข้าวเองบ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย อย่างนั่งกับแบบ หมักหมักกินอยู่ปั้นปั้นข้าวเขาปั้นข้าวจี่นะพี่น้องเลย นี่ยัง ปั้นข้าวแล้วก็ไปโรยเกลือแล้วก็ไปค้างใส่ไผ่นะพี่น้องเขาเอิ้นปั้นข้าวจี่บ้านนอกบ้านนาเขาเนาะ กินไปทำตามธรรมศาสตร์แหละพี่น้องอ่ะกินลูกหลานกิน แต่ เมื่อนี้เขาก็ สร้างบ่อยู่พี่น้องเอ้ย สร้างนี้ปลาไปแล้วเมื่อบาทเมื่อส่งมาแล้วพอน้องบิวก็ได้ นี่ บ่มีภัยเหตุเทือนเลยเพิ่นเมื่อวานเขาหน้าแซงพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันได้มาดอก หาก็เมื่อเมื่อวานนี่ เพิ่นว่าประมาณสิบ สิบปลายกว่ามื้อเพิ่นจังสิมาว่าซั่นพี่น้อง สิมาเฮ็ดเฮือนให้เฮาต่อเนาะ เพิ่นก็เวียกไผเวียกมันคือว่าแหละเนาะหน้าที่เวียกงานไผมันเนาะ อันพอน้องเดือนก็เพิ่นก็อยากเมื่อเมื่อวานเขาหน้าสองหน้าแซงคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยเมื่อตั้งแต่เมื่อวานนี่ ตอนเมื่อเขาก็ไปเห็นดอกเขาไปพอไปซอยเวียกอยู่บ้านหลังสีเขียวพี่น้อง ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นสิเพิ่นสิพากันเมื่อเมื่อนั้นน่ะนะ อย่าดอกเพิ่นเมื่อวานเขาหน้าแซง และวานเขาหน้าแซงสิบปลายก็เมื่อเพิ่นแหละเพิ่นว่าจักสิได้มาอีก อืมเฮาก็ถาเพิ่นนั่นแหละ ถาจะให้มันแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดก็ ก็ละเอียดดีอยู่ได้พี่น้อง ละเอียดดีอยู่ <laughs> น้องอาเนย เอาน้องอาเนยกินข้าวเช้าเพราะว่าเมื่อนี้เราก็สิได้ไปซอยเวียกอยู่หลังสีเขียวอยู่เนาะเพราะว่าอันตอนนี้ก็ เอาลูกเอาหลานก่อนน้องนัดกับอัน เป่าตายเพิ่นไปก่อนแล้วเนาะ เฮาก็จักหน่อยเฮาจังสิไป เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ให้น้องอเนยก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลงจังหันอยู่ <coughs> เฮาก็เลยต้องอ่ะอย่าเฮ็ดมันเหี่ยได้ลูกอ่ะกินลูกหลานกิน กินคนเก่งกิน ข้าวสวยเบิ้ง สาวนั่งข้าวสวยเพื่อน
ได้ตัว
อืม ข้าวสวยอยากกินน้ำน่องเด้อ
จะยัง
เอออยากกินน้ำน่องเด้อให้น้องกินผู้เดียว
อยากกิน
มาแล้วข้าวสวยจังกินเด้อ
เออ
พี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็โหดสวนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งโหดสวนป้าสิว ตัวบอสอันนี้นะจะมันใหญ่ท่านพี่น้องเอ้ย เป็นได้เป็นถิดแล้วยังบ่เศร้าอยู่ เอากะโหดสวนพี่น้อง โหดสวนหมาก โหดสวนอันผักบัวผักหอมพี่น้อง แล้วอย่าไปต้องไปไปต้องไป <coughs> ผักบัวผักหอมปีนี้ปลูกอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ยปลูกอยู่เฮือน เพราะว่าอัน ยังไม่ได้ออกไปปลูกอยู่หน้าซ้ำแม่น้องอันเนยก็ยังไม่ได้ออกเมื่อหน้า เอาเห็ดสวนครัวอยู่เฮือนพี่น้อง เวลาเก็บเก็บมันจะง่าย แต่กี้น่ะเก็บยากยากอยู่หน้าพอ เวลา อันนี้เวลาเก็บกินมันจะง่ายพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินน่ะต้องย่างออกหน้า อันนี้บ่ต้องย่างออกหน้าเลยพี่น้องไก่เฮือน เวลาเราอยากเก็บกินเราก็เก็บกินโลดไก่เฮือน ใหญ่จื้นอันนี้ก็อุ้ยแม่เบี้ยพริกซะมันใหญ่ละแม่
นี่ออกขีดแล้วจังหวัดที่หัวเอาออกปลูก
โอ
จังหวัดก็พันกกใหม่กงยัง
้ อืมเบี้ยพริกเท่าแม่บักใหญ่นะพี่น้อง
ที่เอาออกปลูกแน่นอนมีจังหวัด
อ๋อเท่าแม่ชวนสิเฮ็ดอันนั้นหัวอ้อมนั่นนี่พี่น้อง บ่นุ่นๆนี่พี่น้องเอ้ย
ที่เอาออกปลูกนี่นี่จังหวัดทำ
อุ้ยแม่ ตอนนั้นแบบบ่ได้สักโหลดหนึ่งเนาะแม่มาเทใส่เนาะ
นั่นแล้วยังวะ
อืมเสียดายเด้พี่น้องเลย ถ้ามันได้สักโหลดหนึ่งว่าเฮ็ดนั่นสวนครัว
จังหวัดโอ้ย
ปลูกอยู่ปลูกกิน
จะได้หัดเท้าป้าก็หาเกกดินเด็ก
อืมไปแก่ยังแม่แก่ดิน
เกดินมาใส่
โอ้ให้มันโนนๆบ่แม่ เพราะว่าเฮือนเฮามันอยากบวมพี่น้อง อยากบวมย้อนหยังคือเวลาฝนตกนั่นนี่เนาะแม่เนาะ น้ำมันก็สิบวมคันแม่นว่าเฮ็ดนาก็งามนะพี่น้องเอ้ย ดินนะนี่นะ เห็นหน้าสับสิงามคันปลูกแบบว่าเป็นของอยู่ของกินกะ มันแบบว่ามันบวมตายพี่น้องเอ้ย
ปลูกมาหุงกาย่ามพ้นกับตายเบิด
แม่นต้นมะฮุ่งก็ตายเบิดเฒ่าแม่ว่ะ คันยามพ้นนะพี่น้องมันบ่ได้สูงมันบวม
อืม
เฮือนเฮาน่ะน้ำมันอยู่เกิน และ
เพื่อนกับท่านพูนบ่สูงมันก็ไล่หลัดตาราง
แม่คันเฮือนก็คันคูณบ่สูงก็หลายลัดตารางแม่นความเฒ่าแม่อยู่
นี่หอดปะ โอ้
<laughs> มีมันประกอบปลาดุกเขาเจ้ามาอั่นเขาเจ้ามาซาเอาอยู่พี่น้องเฮาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเฮาบ่อยู่
ลูกมาย่ามมื้อเช้าแล้วปลาขอบึ้งอยู่ในตลาด
โอ้ยแม่เฒ่ายายจื้นว่าลูกมายามมื้อเช้าปลาขอเบิ่งอยู่ในตารางพี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่ได้เนาะยายเนาะเพราะว่ามันที่ที่มันต่ำเนาะยาย
ฝนตกยามได้ละลายหลาดโลดตลาด
อืมแม่นแม่นแม่น
ทั้งเป็ดหน่อยไว้กับเป็ดหน่อยจนตาย โอ้ยว่ะ
<laughs> แม่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแม่นความยายจื้นเว้าอยู่ได้
ต้นมักเกลือเกลือบักเล่นพี่น้อง
อื ม พ่อใหญ่จ้อยมาเก็บมื้อน่ะพี่น้อง สินี่บ่อยากเว้า อันว่าแต่เป็นหมาก
เอาเบอร์ ห่วงดอกมาก่อน
<laughs> ว่าแต่เป็นหมากพ่อใหญ่จ้อยเก็บหะให้เรียบเลย แบบว่าบ่ให้เหลือเลยนะพี่น้องเอ้ยคือเก็บกินเทื่อเดียวก็คือจบพ่อใหญ่จ้อย พ่อใหญ่จ้อยว่าอุ้ยมันมีหลายอยู่เพิ่นว่า
เราเป็นห่วงเป็นห่วงสับปมือปมือเก็บเอาเบิด
<laughs> สนีจนจนหัวสนีบ่จักลายสิว่าจนหัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย จากความสิเว่าจากเป็นลม
<laughs> ยายจื้นอยากเป็นลมพี่น้อง
ถ้าใส่สำนางเนยนางแก้มบุ้มเก็บกับยังหว่านี้
<laughs> พ่อใหญ่จ้อยพี่น้องว่าเพื่อนพ่อใหญ่จ้อยได้อเด้อ โอ้พ่อใหญ่จ้อยแล้วก็มี เอฟ ซี แล้วเด้อสิบอกไปหาว่าเพื่อนแล้วเด้อ พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเอาเมื่อเกลือไก่อยู่นะพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาเพิ่นก็เกลือ
เขามาละบ่เสียงปากเขามาละบ่
ฮะเข้ามาเลย
เสียงปาก
อุ้ยคือเข้ามาไวแท้อะน่ะกำลังสิเผาคนพ่อใหญ่จ้อยอยู่ เออ นี่เนาะ สร้างก็ได้สำนี่แหละสร้างนี้ป้าไม่ใหญ่จืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
จักสิได้ทำได้แต่เพิ่นมากก็จักสิได้แต่พ่อซื่อๆก็บ่จัก
สงสัยอิดอิดนั่นนี่เบิดเนี่ยก็คือคือสียาแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่า พี่น้องเอ้ย ได้ทำได้ก็เอาทำนี่ก็ดีใจแล้วแหละมันไงชื่อ
แม่นสำนี่ก็ดีใจเฮาก็ยังดีใจเนาะ
พี่นาจัง พี่นาจังโบกจังเท
จังเติมเติมใหม่
อืม
ปีนี้ก็เทเอาแต่ห้องยายจื้นก็พอแล้ว
อย่ามัน
<laughs> พอยายจื้นสิฮุบอันเสื้อผ้าลงมาตารางพญายจ้อยแห่งว่าว่าเมื่อคืนนี่โอ้ยปวดเข่าเด้ว่าซั่น พญายจ้อยก็จมปวดเข่าคือกันนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่ว่าแม่ยายจื้นนะ สงสัยเฮ็ดห้องแล้วนี่สงสัยพากันลงมาเบิดแล้วนี่ พญายจ้อยแม่ยายจื้นนี่
อืม
นอนอยู่ตารางไปแล้ว ก็สิเหลือแต่สนี่ก็น้องนัดแน่นอนเทิงน้องนัดก็ได้ว่าสิลงปลากับประจักษ์ พักอันขะแยงก็มีแม่ฮดและพักขะแยงนี่แม่ อืมหัวอันหัวขางเฮือนอันนี้พี่น้อง หัวขางเฮือนของแม่ใหญ่จืด พอได้ปลูกพังไว้อยู่ไว้กินเนาะ <coughs> จืดเพิ่นก็โฮดสวนตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยป่านนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ยายอันโฮดแล้วไปหาสวยหน้าเด้อ
ไปเจียมยังเมื่อแหละได้นี่
โอ้ยเมื่อแล้วเฮ้ย
ไว้แหละนี่ไปเจียมยังเมื่อแหละ
แม่น เฮาเมื่อกับเจ้า ยายจ้อย
สวัสดีพี่น้อง
แม่อันเอ้ยเพิ่นแกงปลาพี่น้องเอ้ยผลลวงๆ ตอนนี้กำลังตำข้าวเบื่อใส่
แกงปลาใส่หมกหอย สบายดีพี่น้องแกงปลาลงวัดนี่แหละ
แกงปลาใส่บักฮอยมาเลย
แม่น
อืม
ใส่ผักสไลด์แล้วก็ใส่ผักอีสมดังคมใส่หมักบว้บ
โอ สามสิเสะพี่น้องเอ้ยอาหารรวมมิตรเนาะ
ใส่ผักนางเลิศ แม่น
อาหารรวมมิตร
ผักกระรวบเม็ดพี่น้อง
แม่นใส่ทุกอย่างเลยว่าแต่ผักพี่น้อง แซ่บได้พี่น้องเอ้ยใส่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แม่นตำข้าวเบื่อใส่พริกใส่หัวชิงไข่ต่อื
อ ม ใส่หัวสิงไคผักนางเลิศผักอีตู้ กำลังผดลงๆพี่น้องกำลังใส่เอาอัน ข้าวเบื่อลงไป
ทั้งปลาน่ะเปื่อยแล้วต้มแทน
อืมปลาน่ะเปื่อยบ่
ข้าวเบื่อใส่
อืมเอาข้าวเบื่อลงใส่บัดนี้ สามสิแซ่บพี่น้องซีมือแม่น้องอเนยจวดเจี๊ยด
แม่ บอกรสมันข้าวเบื่อสุกก่อนจังหน่อย
อืม คันบอกเขาล้นจังได๋ข้าวเบื่อมันขอนกดมันเด้อ
บ่บ่ขอนดอกน้ำลาย
บรรยากาศพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮา คลิปนี้กับสนีสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อ พบๆกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี